สวัสดีค่ะ พบกับครูสุพรรณี ธนวิริยพันธ์ วิชาชีววิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้มาศึกษากันในเรื่องมหัศจรรย์การสืบพันธุ์ของพืชดอกค่ะ นักเรียนลองสังเกตดอกที่อยู่หน้าจอดูสิคะ นักเรียนรู้จักไหมคะว่าเป็นดอกชนิดใด ครูบอกใบ้ให้นิดหนึ่งค่ะ เป็นดอกไม้ที่อยู่ในโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ค่ะ เจริญเติบโตอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารหนึ่งค่ะ หลายคนเริ่มอ๋อแล้วนะคะ ดอกชนิดนี้คือดอกอินทนิลค่ะ อินทนิลเป็นไม้ยืนต้น เป็นพันไม้ในป่าเบญจพรรณ ซึ่งเป็นลักษณะป่าที่อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ชาวกะเหรี่ยงของกาญจนบุรีก็จะมีชื่อเรียกต้นไม้ชนิดนี้เป็นชื่อท้องถิ่น เช่น ช่องมู หรือซอง ดอกอินทนิลจะมีสีม่วงอมชมพูค่ะ จะออกดอกในช่วงในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน ดอกจะบานสะพรั่งเต็มต้นเลยค่ะ นักเรียนและคุณครูก็จะชอบไปถ่ายรูปกันนะคะ ภาพนี้ก็เป็นภาพถ่ายจากครูประวิทย์ไทยพุทธาค่ะ ผลแก่ของอินทนิลจะแก่ในช่วงตุลาคมถึงธันวาคมค่ะ ในผลแก่จะมีเมล็ดซึ่งมีสรรพคุณทางยาแก้โรคเบาหวาน แก้นอนไม่หลับได้ค่ะ นักเรียนสงสัยไหมล่ะคะว่าดอกอินทนิลสามารถสืบพันธุ์เจริญเติบโตให้ผลและเมล็ดได้อย่างไรคะ เราไปศึกษาเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายและเปรียบเทียบกระบวนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ เพศผู้และเพศเมียของพืชดอก สอง อธิบายการปฏิสนธิของพืชดอก สาม อธิบายการเกิดผลและการเกิดเมล็ดของพืชดอก และ สี่ สืบค้นข้อมูลและยกตัวอย่างการใช้ประโยชน์จากโครงสร้างต่างๆของผลและเมล็ดได้ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มบทเรียนนี้นะคะ ลองทดสอบก่อนเรียนกันดูนะคะ มี ห้า ข้อค่ะ ทดสอบกันดูว่านักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับการสืบพันธุ์ของพืชดอกมาก่อนหรือเปล่านะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดเพื่อทำทดสอบก่อนเรียน และเมื่อทำทดสอบก่อนเรียนเรียบร้อยแล้วสามารถกดเล่นต่อได้ค่ะ เป็นไงบ้างคะ นักเรียนคนใดตอบถูกหมด เก่งมากๆเลยค่ะ นักเรียนคนใดที่ตอบไม่ถูกทั้งหมดไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะไปศึกษาเพิ่มเติมจากบทเรียนนี้ สู้ๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนได้ทำกิจกรรมศึกษาโครงสร้างดอกของพืชในท้องถิ่นของนักเรียนจำนวนคนละสองตัวอย่างนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้ส่งงานมาที่ Google Classroom ของคุณครูครบถ้วนค่ะ ครูได้ตรวจดูเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของนักเรียนที่แยกส่วนประกอบได้ชัดเจน และได้คะแนนเต็มสิบค่ะ มีดอกอัญชัน ดอกชบา ดอกกุหลาบ และดอกแคค่ะ และนอกจากนี้ยังมีดอกอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่นักเรียนส่งกันมาค่ะ ทั้งสี่คนนี้ได้คะแนนเต็มสิบค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ส่วนนักเรียนที่ยังไม่ได้คะแนนเต็มสิบนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครูจะให้คำแนะนำใน Google Classroom ให้นักเรียนไปปรับแก้และส่งมาใหม่ได้นะคะ สู้ๆค่ะ นักเรียนลองช่วยกันคิดนะคะ นักเรียนคิดว่าโครงสร้างของดอกที่เกี่ยวกับการสืบพันธุ์มีอะไรบ้าง และในพืชแต่ละชนิดมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะ ให้เวลาคิด สิบ วินาทีค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ สรุปได้ว่า ดอกแต่ละชนิดมีโครงสร้างที่ใช้ในการสืบพันธุ์แตกต่างกันนะคะ ซึ่งจะมีอะไรบ้างมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ดอกเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ที่มีส่วนประกอบ สี่ ส่วนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กลีบเลี้ยง เซปัล สอง กลีบดอก พีทัล สาม เกสรเพศผู้ สตาเมน และ สี่ เกสรเพศเมีย พิสทิลค่ะ ทั้งสี่ส่วนองค์ประกอบนี้นะคะ ก็จะเรียงตัวอยู่บนฐานรองดอกหรือว่า receptacle ค่ะ ซึ่งจะเรียงตัวกันแบบนี้นะคะ ครูขอเพิ่มเติมในส่วนโครงสร้างที่เป็นเกสรเพศผู้ค่ะ ก็จะมีส่วนประกอบย่อยได้แก่ ก้านชูอับเรณูค่ะ อับเรณูซึ่งมีกระเปาะอยู่ด้านบนนี้นะคะ ทำหน้าที่ในการสร้างเรณูค่ะ เกสรเพศเมียมีส่วนประกอบดังต่อไปนี้ค่ะ ด้านล่างมี มีลักษณะเป็นกระพุ้งเป็นรังไข่ค่ะ ด้านในมีออวุลซึ่งด้านในมีการผลิตไข่ ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมีย และนอกจากนั้นมีการต่อก้านขึ้นไปด้านบนเรียกว่าก้านเกสรเพศเมีย และปลายสุดจะมียอดเกสรเพศเมีย มีน้ำหวานเหนียวๆติดอยู่ด้านบนนะคะ เมื่อนักเรียนได้สัมผัสและจับบริเวณนี้ก็จะรู้สึกเหนียวมือติดมือหนืดๆนั่นเองค่ะ นักเรียนลองสังเกตดอกตะขบและดอกปัตตะเวียทั้งสองชนิดนี้มีโครงสร้างที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะ ดอกตะขบและดอกปัตตะเวียต่างก็มีกลีบเลี้ยงและกลีบดอกแต่คนละสีกันนะคะ ดอกตะขบมีเกสรเพศเมียและเพศผู้อยู่ในดอกเดียวกัน ส่วนดอกปัตตะเวียดอกนี้มีแต่เกสรเพศเมีย ส่วนเกสรเพศผู้จะแยกไปอีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกตะขบจึงจัดเป็นดอกดอกสมบูรณ์เพศ ส่วนดอกปัตตะเวียจัดเป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาโครงสร้างของดอกไปแล้วนะคะ นักเรียนได้รู้จักเกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย นักเรียนทราบไหมล่ะคะว่าการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้และเพศเมียเหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่ และมีกระบวนการอย่างไรคะ หมดเวลาเรามาเริ่มศึกษาการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของพืชดอก โดยเริ่มจากการศึกษาการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้นะคะ การสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้จะเกิดขึ้นที่เกสรเพศผู้ค่ะ ภายในโพรงอับเรณู เรียกว่าพอเลนแซกหรือไมโครสปอร์แรงเจียมค่ะ เซลล์ตั้งต้นที่ใช้สร้างเซลล์สืบพันธุ์คือไมโครสปอร์ mother cell ซึ่งมีโครโมโซมเป็น diploid สอง เอ็น ค่ะ หลังจากนั้นไมโครสปอร์ mother cell จะแบ่งแบบไมโอซิสสองรอบ ไมโอซิสหนึ่งได้สองเซลล์เรียกว่า dyad ไมโอซิสสองได้สี่เซลล์เรียกว่า tetrad ค่ะ ก็จะได้ไมโครสปอร์ทั้งหมดสี่เซลล์มีโครโมโซมเป็นแฮปลอยด์หรือว่า N เดียวค่ะ หลังจากนั้นสี่ไมโครสปอร์สามารถพัฒนาต่อไปเป็นเรณูได้ทั้งหมด แต่จะขอสาธิตหนึ่งไมโครสปอร์ก่อนนะคะหนึ่งไมโครสปอร์แบ่งแบบไมโทซิสหนึ่งครั้ง เพิ่มจำนวนนิวเคลียสได้สองนิวเคลียสค่ะ คือหนึ่ง generative nucleus สอง tube nucleus ซึ่งมีโครโมโซมเป็นแฮปลอยด์ N เดียวค่ะ ทั้งหมดนี้จะอยู่ภายในเซลล์เดียวกัน เรียกว่าเรนูหรือพอเรนค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแกมีโตไฟเพศผู้ค่ะ เรนูจะสามารถพัฒนาแบ่งเซลล์เพื่อเพื่อให้ได้สเปิร์มและใช้ปฏิสนธิกับไข่ในช่วงขั้นตอนการปฏิสนธินะคะ นี่คือรูปร่างของเรนูหรือพอเรนค่ะ ซึ่งมีรูปร่างหลากหลาย แต่ลักษณะร่วมที่นักเรียนจะสังเกตได้ก็คือลักษณะที่มีพื้นผิวที่หยาบ หยาบน้อย หยาบมาก มีส่วนยื่น เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวในการเกาะติดกับยอดสติกมาของเกสรเพศเมีย เพื่อเพิ่มโอกาสในการสืบพันธุ์ค่ะ เรามาเริ่มศึกษาการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียกันนะคะ การสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียจะเกิดขึ้นภายในเกสรเพศเมีย บริเวณรังไข่ภายในออวุลซึ่งออวุลที่ยังอ่อนจะมีเซลล์ที่รูปร่างเหมือนกันหมด เรียกว่าเซลล์นิวเซลลัส ซึ่งจะเปลี่ยนสภาพเป็นเอนเทกูเมนต์และเว้นช่องเล็กๆไว้เรียกว่าไมโครไพล์สีแดงนี้นะคะไมโครไพล์ การสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียจะเริ่มจากการแบ่งเซลล์ตั้งต้นที่เรียกว่าเมกะสปอร์ mother cell ซึ่งมีโครโมโซม สอง เอ็น แบ่งแบบไมโอซิส O ออกนะคะ แบ่งแล้วโครโมโซมจาก สอง เอ็น เหลือ N เดียวค่ะ แบ่งแล้วได้ สี่ เมกะสปอร์ เมกะสปอร์สลายไป สาม เซลล์ เหลือเมกะสปอร์ หนึ่ง เซลล์ มีโครโมโซม หนึ่ง เอ็น นะคะ แบ่งแบบไมโทซิส ไมโทซิส total แบ่งแล้วโครโมโซมจะเท่าเดิมค่ะ แต่ว่านิวเคลียสเพิ่มขึ้นจาก หนึ่ง นิวเคลียสเป็น แปด นิวเคลียสหลังจากแบ่งแบบไมโทซิส สาม ครั้งนะคะ แปด นิวเคลียสถูกจัดเรียงไว้ สี่ กลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง แอนติโพเดล มีผนังกั้น มีทั้งหมด สาม นิวเคลียสอยู่ตรงข้ามรูไมโครไพล์ สอง โพลาร์นิวคลีไอมีผนังกั้นรวม ทำให้ สอง นิวเคลียสอยู่ด้วยกัน บางครั้งอาจบอกว่าเป็น สอง เอ็น ค่ะ สาม ซินเนอร์จิตมีผนังกั้นแยก มี สอง นิวเคลียส ซึ่งอยู่ใกล้กับไมโครไพล์ และ สี่ เซลล์ไข่ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์จะอยู่ตรงบริเวณไมโครไพล์ทั้งหมด สี่ กลุ่มเซลล์ สี่ กลุ่มนิวเคลียสนี้ จะเรียกรวมกันว่าถุง เอ็ม บริโอ หรือ Embryo Sac ค่ะ หรืออาจจะเรียกว่าแกมีโตไฟเพศเมีย โดยมีเซลล์ไข่เป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียค่ะ นักเรียนพอจำได้ไหมคะว่าใน Embryo Sac หรือว่าถุง เอ็ม บริโอ จะมี สี่ กลุ่มนิวเคลียสที่เรียงตัวกันในออวุลมีอะไรบ้างคะ ให้เวลา สิบ วินาทีค่ะ หมดเวลาค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ตอบถูกไหมคะ บริเวณสีเขียวที่อยู่ตรงข้ามกับไมโครไพล์ก็คือ antipodial ค่ะ สาม นิวเคลียส polar nuclei ตรงกลางนะคะ สอง นิวเคลียส และสีส้มค่ะ synergid ที่อยู่บริเวณข้างๆเซลล์ไข่ สอง นิวเคลียส และเซลล์ไข่ หนึ่ง นิวเคลียสค่ะ เก่งมากเลยนะคะ โครงสร้างถุง เอ็ม บริโอ ค่ะ ก็จะอยู่ภายในรังไข่ถูกปกป้องอันตรายเป็นอย่างดีค่ะ เพื่อรอการถ่ายละอองเรณูและการปฏิสนธินะคะ หลังจากที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้และเพศเมียเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเริ่มการถ่ายเรณูหรือ pollination ก็คือการที่เรณูออกจากอับเรณูมาตกบนยอดเกสรเพศเมีย เพื่อเตรียมพร้อมที่จะปฏิสนธินะคะ การถ่ายเรณูแบ่งออกเป็นสองรูปแบบค่ะ การถ่ายเรณูในดอกเดียวกันหรือต้นเดียวกัน และการถ่ายเรณูแบบข้ามต้น ก็จะมีคุณสมบัติทางพันธุกรรมที่แปรผันไปจากเดิม ทำให้ยีนไม่เหมือนกันนะคะ ปัจจัยที่ช่วยให้เกิดการถ่ายเรณูได้แก่ นกและสัตว์อื่นๆ แมลง ลม น้ำ และมนุษย์ค่ะ ในวิดีโอนี้เป็นตัวอย่างการช่วยถ่ายเรณูของมนุษย์ค่ะ ซึ่งเป็นวิดีโออาชีพทั่วไทย ในวิดีโอนี้เป็นอาชีพชาวสวนทุเรียนที่ช่วยปัดดอกทุเรียน ผสมเกสรให้ติดผลทุเรียนเพิ่มมากขึ้น ออกอากาศช่องไทย พี บี เอส ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
นับเป็นช่วงเวลาทองของฤดูกาลที่ลุงสมบูรณ์นพพันธ์และคนงานจะต้องเข้าสวนพร้อมกับไฟฉายคาดศีรษะและแปรงขนอ่อนที่มัดติดกับไม้ไผ่ท่อนยาว เพื่อไปช่วยผสมเกสรให้กับดอกทุเรียนภายในสวน ที่บ้านโป่งแรด ตำบลพลับพลา อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ตั้งแต่เวลาประมาณหนึ่งทุ่มจนถึงสี่ทุ่ม เนื่องจากเป็นระยะเวลาที่ดอกทุเรียนกำลังเบ่งบาน รอการผสมเกสร และสภาพอากาศที่แปรปรวน การอาศัยวิธีผสมเกสรตามธรรมชาติ อาจทำให้ได้ผลผลิตน้อย ดังนั้นการให้คนมาเป็นผู้ช่วยแทนแมลง ด้วยการปัดดอก จึงเป็นวิธีที่ทดลองมาแล้วว่ามันได้ผลดีที่สุดค่ะ
ค่ะหลังจากที่นักเรียนได้ดูวิดีโอการ ปัดดอกทุเรียนเพื่อช่วยผสมเกสรเพิ่มผลผลิตนะคะ นักเรียนก็เข้าไปทำใบกิจกรรมที่สอง ซึ่งอยู่ใน Google Classroom มีทั้งหมด มีคำถามทั้งหมด เจ็ด ข้อค่ะ หากนักเรียนสงสัยข้อไหนนักเรียนก็สามารถส่งไลน์มาถามครูได้เลยค่ะ นักเรียนคะ การปฏิสนธิของพืชดอกมีกระบวนการอย่างไรคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ การปฏิสนธิหรือ fertilization เมื่อเรณูหรือ pollen ตกลงสู่ยอดเกสรเพศเมียหรือสติกมา เรณูจะงอกท่อยาวที่เรียกว่า pollen tube ลงสู่คอเกสรเพศเมียหรือว่า style tube nucleus ก็จะเริ่มเคลื่อนลงมาตามท่อจะอยู่ด้านหน้าของท่อค่ะ ขณะที่หลอดเรณูกำลังงอก generative nucleus ก็จะเริ่มแบ่งแบบไมโทซิสได้สองสเปิร์มนิวเคลียส หลอดเรณูจะแทงเข้าไปในออวูทางรูไมโครพาย โดย tube nucleus จะสลายช่องทางเข้าเพื่อจะให้สเปิร์มนิวเคลียสเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่ค่ะ การปฏิสนธิจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ สเปิร์มเซลล์ที่หนึ่งผสมกับเซลล์ไข่หรือ egg ได้เป็นไซโกตมีโครโมโซมเป็นดิพลอยด์ สอง เอ็น พัฒนาเป็น embryo ค่ะ สเปิร์มเซลล์ที่สองผสมกับ polar nuclei ได้ primary endosperm ซึ่งมีโครโมโซมรวม สาม เอ็น เป็นอาหารเลี้ยงสำหรับ embryo หรือเรียกว่า endosperm ค่ะ การปฏิสนธิสองครั้งแบบนี้เราเรียกว่าปฏิสนธิคู่หรือ Double Fertilization ค่ะ มาสรุปการปฏิสนธิคู่หรือ Double Fertilization กันอีกครั้งนะคะ การปฏิสนธิคู่ไม่ได้แปลว่าเป็นการปฏิสนธิที่ได้ embryo ทั้งสองครั้งนะคะ การปฏิสนธิคู่เป็นการปฏิสนธิสองครั้งโดยครั้งแรกสเปิร์มมีโครโมโซมแฮปพลอยด์ผสมกับเซลล์ไข่โครโมโซมแฮปพลอยด์เช่นเดียวกันค่ะ ผสมแล้วจะได้เป็นไซโกตโครโมโซมดิพลอยด์พัฒนาเป็น embryo ค่ะ และครั้งที่สอง สเปิร์ม ได้ผสมกับ polar nuclei ซึ่งมีโครโมโซม สอง เอ็น รวมกันแล้วได้ primary endosperm cell สาม เอ็น ค่ะ เป็นอาหารเลี้ยง เอ็ม บริโอ ไม่ถือว่าเป็นการกลายพันธุ์นะคะ แต่ถ้าเป็นโครงสร้างของไซโกตหรือ เอ็ม บริโอ ก็จะเป็นการกลายพันธุ์นะคะ โครโมโซม สาม เอ็น primary endosperm ก็จะพัฒนาไปเป็น endosperm ที่อยู่ในเมล็ด เป็นอาหารสะสมให้กับ เอ็ม บริโอ ต่อไปค่ะ ในภาพนี้เป็นตัวอย่างดอก Arabidopsis thaliana ซึ่งเป็นพืชดอกขนาดเล็ก เป็นดอกพื้นเมืองที่อยู่แถวแถวยูเรเชียและแอฟริกาค่ะ นักวิทยาศาสตร์นิยมใช้เป็น พืชตัวอย่างในการศึกษาการ สืบพันธุ์ค่ะ ในภาพนี้เป็นภาพเป็นแผนภาพแสดงถึงเรนูอยู่บนสติกมาหรือยอดเกสรเพศเมีย และกำลังเจริญภายในเกสรตัวเมีย ส่วนภาพ B เป็นโครงสร้างของดอก Arabidopsis thaliana ซึ่ง พอเลนกำลังเจริญอยู่ในเกสรเพศเมีย ซึ่งในภาพนี้จะเป็นภาพ ย้อมสี aniline blue ซึ่งจะส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์เรืองแสง เป็นกล้องโอลิมปัส บี เอ็กซ์ หกสิบสาม ซึ่งสเกล หนึ่งร้อย ไมโครเมตรค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีหลอด pollen tube ของเรนูกำลังเจริญอยู่ในเกสรเพศเมียเต็มไปหมดเลยนะคะ แผนภาพนี้เป็นแผนภาพสรุปการสืบพันธุ์ของพืชดอกค่ะ โครงสร้างดอกมีเกสรเพศผู้และเพศเมีย สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเพศเมีย มา fertilization ปฏิสนธิคู่เรียบร้อยแล้วก็จะ พัฒนาอยู่ในเมล็ด และสามารถนำเมล็ดไปเพาะปลูกเจริญเติบโตเป็นต้นพืชต้นใหม่ได้ค่ะ หลังจากที่ปฏิสนธิคู่หรือ Double Fertilization เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอยกตัวอย่างในผลมะเขือเทศ ดอกมะเขือเทศ จะมีส่วนที่เจริญและพัฒนาไปดังต่อไปนี้ค่ะ ออวุลที่ได้รับการปฏิสนธิแล้วจะเจริญไปเป็นเมล็ดค่ะ รังไข่ของดอกมะเขือเทศ จะเจริญไปเป็นผล มะเขือเทศค่ะ เซปัล กลีบเลี้ยงและก้านดอกเจริญไปเป็นจุกของมะเขือเทศค่ะ ส่วนกลีบดอกเกสรเพศผู้ ก้านเกสรตัวเมีย ยอดเกสรตัวเมียหรือสติกมาจะหลุดล่วงหล่นไปนะคะ การล่วงหล่นไปของก้านเกสรและยอดเกสรเพศเมียจึงทำให้เกิดรอยที่ก้นผลค่ะ ขอยกตัวอย่างเพิ่มเติมในพืชที่เป็นพืชท้องถิ่นและพืชทั่วไปที่นักเรียนอาจเจอได้ค่ะ เช่น ดอกตำลึง เมื่อปฏิสนธิเรียบร้อยแล้วเจริญเป็นผลตำลึงค่ะ มะเขือ ดอกมะเขือ ปฏิสนธิแล้วเจริญเป็นผลมะเขือค่ะ ดอกแตงกวา ปฏิสนธิแล้วเจริญเป็นผลแตงกวาค่ะ ส้มเขียวหวาน ดอกส้มเขียวหวาน ปฏิสนธิเรียบร้อยแล้วเจริญเป็นผลส้มเขียวหวานค่ะ ดอกตะขบ ปฏิสนธิแล้วเจริญเป็นผลตะขบค่ะ ดอกทุเรียน ปฏิสนธิแล้วเจริญเป็นผลทุเรียนค่ะ ดอกต้อยติ่ง ปฏิสนธิแล้วเจริญเป็นผลต้อยติ่งค่ะ ดอกชมพู่ ปฏิสนธิแล้วเจริญเป็นผลชมพู่ค่ะ ดอกมะม่วง ปฏิสนธิแล้วเจริญเป็นผลมะม่วงค่ะ ดอกข้าว ปฏิสนธิแล้วเจริญเป็นผลข้าวค่ะ ดอกมังคุดปฏิสนธิแล้วเจริญเป็นผลมังคุดค่ะ ขอเพิ่มเติมในส่วนโครงสร้างของผลมังคุดนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าดอกมังคุดจะมีสไตล์หรือว่าก้านเกสรเพศเมียที่สั้นมาก จึงทำให้สติกมาหรือยอดเกสรเพศเมียอยู่ชิดกับรังไข่ เมื่อรังไข่ของดอกมังคุดเจริญไปเป็นผลมังคุด จึงทำให้ยอดเกสรเพศเมียหรือว่าหรือว่าสติกมาติดกับก้นผลเป็นแฉกๆคล้ายดอกไม้นั่นเองค่ะนักเรียนคะ มนุษย์นำส่วนประกอบของผลและเมล็ดไปใช้ประโยชน์ได้หรือไม่อย่างไรคะมนุษย์สามารถนำส่วนประกอบของเมล็ดและผลไปใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลากหลายเลยนะคะ เช่นเป็นอาหาร เป็นผลไม้ นำเมล็ดไปทำเป็นอาหาร เป็นเครื่องเทศ ทำน้ำมันหอมระเหย หรือในเรื่องของเส้นใยส่วนประกอบของผล เช่นฝ้ายและนุ่นค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ผลของพืชหลายชนิดจัดเป็นผลไม้ที่ให้คุณค่าทางโภชนาการกับมนุษย์ค่ะ หรือเป็นส่วนประกอบของขนมหวาน ผลสามารถนำมาถนอมอาหารอบแห้งไว้รับประทานได้หลายมื้อค่ะ สามารถสกัดจากเปลือกผลทำน้ำมันหอมระเหยได้ค่ะ ผลและเมล็ดบางชนิดเป็นส่วนประกอบของเครื่องแกง เช่น มะกรูด พริก และพริกไทย เป็นต้นค่ะ เอนโดสเปิร์มภายในเมล็ดของมะพร้าวใช้คั้นเป็นกะทิ เป็นส่วนประกอบของอาหารคาวและอาหารหวานหลายชนิดค่ะ เส้นใยจากฝ้ายใช้ทอผ้าได้ เส้นใยจากนุ่นใช้ทำหมอนและที่นอนได้เป็นอย่างดีค่ะ สรุปความรู้ในบทเรียนนี้นะคะ หนึ่ง พืชดอกมีการสร้างดอกเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะ ภายหลังการปฏิสนธิออวุลจะมีการเจริญและพัฒนาเป็นเมล็ด ส่วนรังไข่จะเจริญและพัฒนาไปเป็นผลค่ะ ดอกสร้างสปอร์ได้สองชนิดคือ ไมโครสปอร์และเมกะสปอร์ที่จะพัฒนาไปเป็นเรณูและถุงเอมบริโอตามลำดับค่ะ สี่ เรณูเป็นแกมีโตไฟต์เพศผู้ และถุงเอมบริโอเป็นแกมีโตไฟต์เพศเมีย ซึ่งทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ ห้า เมื่อเรณูตกบนยอดเกสรเพศเมีย จะงอกหลอดเรณู สเปิร์มเคลื่อนที่ในหลอดเรณูเข้าไปในออวุล หก พืชดอกมีการปฏิสนธิคู่ได้ไซโกตและเอนโดสเปิร์มนิวเคลียสดังนี้ค่ะ สเปิร์ม สเปิร์มเซลล์หนึ่งรวมกับเซลล์ไข่ได้เป็นไซโกตที่จะเจริญและพัฒนาไปเป็นเอมบริโออยู่ในภายในเมล็ดค่ะ สเปิร์มอีกเซลล์หนึ่งรวมกับโพลาร์นิวคลีไอได้เป็นเอนโดสเปิร์มนิวเคลียสที่จะเจริญและพัฒนาไปเป็นเอนโดสเปิร์มอาหารสะสมใช้เลี้ยงเอมบริโออีกทีค่ะ เจ็ด โครงสร้างแต่ละส่วนของผลและเมล็ดมีประโยชน์ต่อมนุษย์ในด้านต่างๆค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาบทเรียนนี้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนลองทดสอบหลังเรียนดูนะคะ โดยคลิกลิงก์ที่ครูส่งเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ เพื่อเข้าไปเล่นเกมปั่นจักรยานตอบคำถาม คลิกเข้าไปเล่นดูได้เลยนะคะ คลิกคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็จะเจอนักปั่นจักรยานแบบนี้ค่ะ เสื้อสีแดงกางเกงสีดำนะคะนี่ค่ะ เมื่อเจอกล่องคำถามก็อ่านคำถามและเลือกคำตอบเพื่อเพิ่มพลังชีวิตได้เลยค่ะ จะได้มีแรงปั่นจักรยานไปตอบคำถามในข้อต่อไปได้นะคะ ทรงตัวให้ดีนะคะ ถ้านักเรียนใช้มือถือเล่นกดปุ่มที่เป็นลูกศรได้ค่ะ ถ้านักเรียนเล่นในคอมพิวเตอร์ ก็กดปุ่มที่แป้นพิมพ์ที่เป็นลูกศรได้ค่ะ นักเรียนสามารถเล่นได้หลายรอบจนกว่าจะพอใจนะคะ หรือเล่นให้ได้คะแนนเต็ม แต่ต้องภายในเวลา ยี่สิบ นาทีที่ครูกำหนดก่อนหมดคาบนะคะ เสร็จแล้วแคปหน้าจอสกอร์ ใส่ชื่อเลขที่ แล้วส่งเข้ามาใน Google Classroom นะคะ ครูจะรอดูการตอบคำถามของนักเรียนว่าใครจะได้คะแนนเต็ม แล้วครูจะมีรางวัลให้ในคาบเรียนหน้าค่ะ สู้ๆค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้มหัศจรรย์การสืบพันธุ์ของพืชดอก นักเรียนก็ได้เห็นความมหัศจรรย์ของการสืบพันธุ์ของพืชดอกที่นักเรียนไม่เคยเห็น ซึ่งบนโลกของเรามีการสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตหลายชนิดที่เราได้เคยสัมผัสและเคยดูสารคดี แต่การสืบพันธุ์ของพืชดอกนับเป็นการสืบพันธุ์ที่เห็นได้ยากมองได้ยาก ในวันนี้นักเรียนได้มาสัมผัสมหัศจรรย์การสืบพันธุ์ของพืชดอกพร้อมกับครู ถือได้ว่าเป็นเวลาที่มีคุณค่ายิ่งค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า อย่าลืมไปตอบคำถามในใบกิจกรรมที่สอง ทดสอบความรู้หลังการเรียนด้วยการเล่นเกมด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ